ส่วนกำพลเล็กนี่อาวุธหนักอาวุธแรง
ศอกคมกริบครับ
นี่ครับโฉมหน้าของกำพลเล็ก
เลทเปิดขึ้นมาเนี่ยยันเสมอมรกต มรกตนี่ก็ลูกศิษย์ของคุณวิทยาเพชร40,000นะครับ
ครับ
ซ้อมอยู่ค่ายมวยเพชร40,000อยู่นครใช่ไหม
ใช่ครับ ก็
นครไม่ใช่นครราชสีมาแล้วครับนครศรีธรรมราชครับ
ถูกต้องครับนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักมวยชาวใต้ครับที่ฝีไม้ลายมือนี่ไม่ธรรมดาครับสำหรับมรกต
ครับ
แล้วก็วันนี้เนี่ยรูปร่างแกได้เปรียบด้วย สูงยาวกว่า
นี่ครับคุณวิทยาเพชร40,000ขึ้นถอดมงคลนะครับให้กับทางด้านมรกต ก็ถือว่าเป็นมวยเข่านะเมื่อก่อนเนี่ยหลายๆคนบอกว่ามรกตเนี่ยใจไม่ดีแต่ช่วงนี้นี่โอ้โหใจดวงเบ้อเร่อเลยครับ
ครับ ใช่ครับ ส่วนคนนี้ครับผู้สนับสนุนรายใหญ่เสี่ยแขก
มวยในค่ายโอ้โหชนะมี10ตัวชนะ11อะ
ครับช่วงนี้ชนะตลอดเลย
ครับ
กำลังใจดีแหละครับเพราะว่ามวย ของเสี่ยแขกเนี่ยที่สนับสนุนจะมี ทองติดไม้ติดมือกลับตลอดถ้าเป็นผู้ชนะ
ครับผม
ทองคำนะครับไม่ใช่ทองม้วน
ถ้าทองม้วนมาเอากับผม2คนครับ
<laughs> มาดูยกที่2ครับ เดินหาแน่นอนครับสำหรับกำพลเล็กเตะขาต่อยหมัดแรงครับมีศอกด้วย
หมดยกแรกเนี่ยราคาเป็นทางด้านมรกตครับโอ้ขึ้นมาใหญ่แฟนมวยมองเป็นต่อ 5-4
มรกตวันนี้นี่มายกกาดสูงเหมือนกัน
ก็รู้แล้วครับว่า ชื่ออบต.กำพีเนี่ย ชกวัวไม่ตายไม่ขึ้นชกครับ
ครับที่ค่ายเขายุงเนี่ยไม่ตบนะเขาใช้ต่อยเอาหมัดหนัก
แต่ผมว่าถ้าเขาดูอยู่เนี่ยออสเคโอต้องระวังนะฮะ
ครับ
แต่ตอนก็มาซ้อม ทางด้านพิชิตชัยเนี่ยก็มาซ้อมอยู่13เหรียญ นะ ตอนนี้หลายๆคนก็มาซ้อมอยู่13เหรียญนะครับ
ครับ ก็ยังใช้จังหวะฝีมืออยู่ครับมรกตยังไม่จับตีเพราะนี่แค่ยกที่2เท่านั้น
ครับ
มวยเข่าเนี่ยจะเริ่มทำการประมาณยกที่3ขึ้นไป แต่ตอนนี้มวยหมัดมาแล้วครับ เจาะยางเข้าไปนี่ครับมีหมัดด้วย
มรกตนี่ก็ หลังๆก็โดนไม่ค่อยได้ครับ เนี่ยโดนเข้าไปโตด้วยแข้ง
จังหวะการถอยนี่ต้องยกการ์ดด้วยนะครับ
เนี่ยบังแล้วโต้บังแล้วโต้โอ้โหกำพลเล็กมาเป็นชุดเลยครับ
โอ้โห ดูเหลือเกินครับกำพลเล็ก
ระฆังดังก่อนครับ เอาซะเสียวทีเดียวครับออสเคโอ ผ่านไป2ยกนี่ มีสนุกแล้วครับ ตอนนี้ หมด2ยกเสมอกำพลเล็กครับ มีลูกหนักมีลูกหนัก
มรกตเนี่ยโดนขามากๆก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับเคยโดนแป๊ะเท่งเตะขาน็อกมาแล้วครับ
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเลยวันนั้นน่ะ
ครับ โอ้โหการคอเอ้าจังหวะนี้เตะเสียหลักล้มลงไป เอาละครับเกมเปิดแล้วครับตอนนี้ไม่อยู่ห่างแล้วมรกตพยายามจะคล้องคอ โดนตีหน้าขาไปครับ เสียบหน้าขาโอ้โห โดนมากๆนี่มันเสียวนะครับตรงนั้น
ครับ ตรงไหนครับ
ตรงหน้าขาครับ
ออสเคโอเนี่ยถนัดครับเรื่องหน้าขาเนี่ยโดนบ่อยๆทำเสียว
นี่ครับ โอ้โหดีครับโดนไปที่พุงอีกแล้วครับ
ยัดไส้อีกทีครับ
แต่ถ้าเข่าเนี่ยมรกตแกไม่กลัวอยู่แล้ว เพราะที่หน้าค่ายเขาติดป้ายไว้แล้วครับว่ารับจ้างตีเข่า
เอาละกำพลเล็กไม่สนนะครับตีได้ตีมาโอ้ยโดนแข้งครับเม็ดนี้
แลกกันเลยครับใครดีใครอยู่
ไม่กลัวแล้วครับมรกตบอกว่าพลังหมัดแค่นี้ หนูทนได้ แต่ศอกสิครับ หมัดไม่เท่าไหร่แต่ศอกนี่มันเจ็บ เอาลากมาลากมาตี ดูมรกตครับเหน็บไปครับ 3-4 เม็ด แกได้ช่วงครับทำแล้วมันเห็นเนี่ย
โดนในเข้าไปแล้วจะมีปัญหาหรือเปล่าครับสำหรับกำพลเล็กเขาบอกว่ามวยทรงนี้นี่จะกลัววงใน
ครับพันเอกพงษ์พันธ์รัตนสุนทรเนี่ยจ้องเลยครับตีได้ทำได้แต่ห้ามผิดกติกา เอาแยก ไล่ต่อครับมรกต
ตอนนี้เปิดเกมเดินเต็มสูบแล้วครับมรกต อยู่ห่างไม่ได้ครับโดนหมัดเอาล็อกเอว ยังตีไม่ได้ครับหมดยกที่3
โอ้โหกลายเป็นคู่สนุกของดีเลยครับ ออกอาวุธนี่แทบหายใจหายคอไม่ทันครับ สถานการณ์ตอนนี้มรกตกลับมาเป็นต่อ19ครับคุณออส
ก็ถือว่ายังไม่ไปไหนไกลนะ
ครับก็
อ่ะมาดูยกที่4เลย
ต้องบอกว่าหมัดมาเข่าไปอะครับ กำพลเล็กจัดหมัดจัดศอกมาเจอเข่าสวนเข้าไปเอายก4เป็นยังไงครับดูกันต่อ
กำพลเล็กก็ไม่หนีเหมือนกันครับเข่าก็เข่าสู้เหมือนกัน เสียบขวาเข้าไปครับมรกต เอาอุ้ยมีศอกด้วยครับเสียบขวาต่อยขวาโอ้โหโดนเข้าไปหน้าสะบัดเลยครับ
โดนเข้าไปอาการไม่ดีแล้วนะครับมรกต กำพลเล็กนี่รู้จุดครับ ศอกมามรกตขยับเอ้าลูกนี้หล่นแล้วครับ โอ้โหแล้วดูครับ
กรรมการนับไปถึง3แล้วก็โบกมือยุติการชกเลยครับเพราะว่าสภาพของมรกตไม่ไหวครับโดนเข้าไปเต็มๆ
เป็นต่ออยู่ดีๆครับ แล้วดูจังหวะกำพลเล็ก
ดู
มรกตสาดแข้งซ้ายนำไปครับแล้วกาดตกโดนแหวกเลยครับ
โอ้โหงัดซ้ายขึ้นมาครับ
พัดมาลาโอ้โหแล้วดูท่าดีใจกำพลเล็ก ศอก3มิติครับออสเคโอเกมจบยก4
ครับ